สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในตอนนี้กระแสอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศจีน เรียกว่าร้อนแรงกันสุดๆ ค่ายรถยนต์ต่างๆ มีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ของตัวเองออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งรถยนต์ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า และรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับ oshan X5 รถยนต์ SUV ดีไซน์สุดหรูจากแดนมังกร ที่มีค่าตัวเริ่มต้นเพียง 300,000 กว่าๆเท่านั้น ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคม 2020 ที่ผ่านมาที่งานเฉิงตูออโต้โชว์ บริษัท Changan Automobile ได้ทำการเปิดตัวรถยนต์ SUV รุ่นใหม่ออกมาในนาม oshan X5 ในฐานะรถยนต์คอนเซปต์คาร์ ซึ่งก็ทำเอาหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นรถที่มีดีไซน์การออกแบบที่สวยงามใช้ได้เลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ก็มีเสียงวิจารณ์กันว่าเป็นรถที่หยิบยืมการดีไซน์จากหลายๆแบรนด์ในยุโรปมาใช้มากเกินไป ซึ่งก็เป็นอย่างเสียงวิจารณ์นั่นแหละครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการตลาดปกติของจีนไปแล้ว เพราะหลายๆแบรนด์ก็จะใช้วิธีนี้เช่นกันในการออกแบบรถยนต์ของตัวเอง และข่าวล่าสุด ภาพและสเปคของรถยนต์ SUV ดีไซน์แนวยุโรปคันนี้ก็ได้เผยออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเส้นสายการออกแบบโดยรวมนั้นมาในแนวโฉบเฉี่ยวทันสมัย โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่หกเหลี่ยม ซึ่งในจุดนี้หลายๆคนมองว่าได้รับแรงบันดาลใจจากค่ายรถยนต์หรูค่ายหนึ่งจากยุโรป ไฟหน้าเป็นแบบ LED มาพร้อมกับดีไซน์โฉบเฉี่ยวเข้ากันกับกันชนหน้าที่มีการออกแบบที่ดุดัน ส่วนด้านหลังนั้นก็สวยงามไม่แพ้กัน มาพร้อมกับไฟ LED และท่อไอเสียแบบคู่ ในส่วนมิติตัวถังของรถนั้นจะมีความยาวที่ 4,490 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร สูง 1,580 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ 2,710 มิลลิเมตร จากความสวยงามและโดดเด่นของรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ขยับเข้ามาสู่ห้องโดยสารของรถก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ภายในตัวรถนั้นถูกตกแต่งด้วยเบาะหนังแบบทูโทนสีดำแดง แผงหน้าปัดแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่พร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง นอกจากนี้ทั้งพวงมาลัย คันเกียร์ คอนโซลกลาง และแผงประตู รวมถึงช่องระบายอากาศ จะมีการประดับด้วยขอบโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนของ Oshan X5 นั้น ตัวรถจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาดความจุ 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้า พร้อมแรงบิด 300 นิวตันเมตร จับคู่ทำงานกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า และในส่วนของราคาค่าตัวของเจ้า Oshan X5 นั้นจะอยู่ที่ 80,000 หยวน หรือราวๆ 368,000 บาท ซึ่งราคานี้เป็นราคาวางจำหน่ายในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ เมื่อดูจากราคาค่าตัวบวกกับการออกแบบแล้ว ต้องขอบอกว่ารถคันนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับ Oshan X5 คันนี้ หากเข้าทำตลาดในไทยมีใครสนใจหรือเปล่า แต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเมื่อเข้าไทยแล้วราคาจะไม่ใช่ 300,000 กว่าอย่างในจีนอย่างแน่นอนครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ